วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสถานที่แห่งหนึ่งในเชียงราย ที่แหล่งข้อมูลของเราบอกว่าเป็นเหมือนเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่บนดอยเลย นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยวาวีครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ที่นี่น่าสนใจมาก
ก็คือมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้วัดเล็กๆ บนยอดดอยแห่งนี้ มันพิเศษ เอาละครับ เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าว่า วัดบนดอยสูงแบบนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยค่ะ คือถ้าให้ข้อมูลภาพรวมก่อนนะคะ วัดพระธาตุดอยวาวีเนี่ย เป็นวัดเก่าแก่เลย ตั้งที่ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย แล้วก็มีความสำคัญมาก เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของชุมชนบนดอยเลยค่ะ
ครับ พอพูดถึงวัดบนดอย สิ่งแรกที่นึกถึงก็คือความสงบ แล้วที่นี่ก็ดูจะตอบโจทย์นั้นเลย คือเป็นวัดขนาดเล็กที่บรรยากาศเงียบสงบมากๆ เหมาะกับการไปพักใจจริง
ใช่ค่ะ แล้วจุดเด่นแรกที่ใครไปก็ต้องพูดถึงเลยก็คือ
ๆ วิวใช่ไหมครับ
วิวจากหน้าประตูวัดเลยค่ะ
อืม
เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมเลยนะคะ มองเห็นหมู่บ้าน เห็นทิวเขาได้แบบกว้างไกลสุด
แล้วที่ผมชอบอีกอย่างจากข้อมูลก็คือ เขามีทางเลือกให้ด้วย คือจะเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายชมวิวไปพลางๆ ก็ได้
ๆ อืม
หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ขับรถขึ้นไปถึงข้างบนได้เลย
จุดนี้สะท้อนอะไรบางอย่างที่น่าสนใจนะคะ
ยังไงครับ
คือการเปิดรับผู้คนหลากหลายกลุ่มไงคะ ทั้งสายที่มาแสวงบุญจริง ๆ ที่ชอบความสงบ อยากเดินช้าๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่อาจจะอยากได้ความสะดวกสบาย
อ๋อ จริงด้วยครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ
คือไฮไลท์สำคัญที่ผมว่าทำให้วัดนี้แตกต่างจากที่อื่นแบบสุดๆเลย มันคือการมีบ่อน้ำพุร้อนอยู่บริเวณด้านหน้าวัดครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เลย
บ่อน้ำพุร้อนในวัดเนี่ยนะ
ค่ะ
คือนักท่องเที่ยวสามารถไปแช่เท้า แช่น้ำร้อนเพื่อผ่อนคลายได้เลย
อืม ฟังดูแปลกนะคะ
แปลกมากครับ มันเหมือนเอาสองอย่างที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันมารวมกันเลย
แต่สิ่งที่น่าทึ่งในที่นี้ก็คือการผสมผสานกันนี่แหละค่ะ มันคือการเอาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา มาเจอกับกิจกรรมเพื่อการบำบัดร่างกายตามธรรมชาติ
ครับ
คือนี่ไม่ใช่แค่การมาทำบุญแล้วจบไปนะคะ แต่มันเป็นการเดินทางที่แบบช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจไปพร้อมกันเลย เป็นแนวคิดของการพักผ่อนแบบองค์รวมจริง
โอ้เป็นมุมมองที่น่าคิดมากเลยครับ คือแทนที่เราจะแยกเรื่องทางโลกกับทางธรรมออกจากกันไปเลย ที่นี่กลับมองว่าการดูแลร่างกายที่เหนื่อยล้าเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลจิตใจเหมือนกัน
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ
แบบนี้ถ้าใครอยากจะไปสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ด้วยตัวเอง แหล่งข้อมูลเรามีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
มีแน่นอนค่ะ หลักๆ ก็คือเรื่องการแต่งกายที่ควรจะสุภาพเรียบร้อย
ครับ อันนี้เป็นพื้นฐานของการเข้าวัดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ส่วนช่วงเวลาที่แนะนำเลยก็คือช่วงเช้า หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆไปเลย เพราะอากาศจะเย็นสบายแล้วแสงช่วงนั้นก็จะสวยเป็นพิเศษด้วย
อ๋อสำหรับสายถ่ายรูป
ใช่ค่ะ แต่หัวใจสำคัญที่ทุกคนที่ไปมาพูดตรงกันเลยนะคะ คือความรู้สึกสบายใจที่ได้กลับมา ซึ่งคำว่าสบายใจในบริบทของวัดนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าปกติ เพราะมันคือสบายทั้งกายและใจจริง ๆ
งั้นทั้งหมดนี้ก็หมายความว่า วัดพระธาตุดอยวาวี ไม่ได้เป็นแค่ศาสนสถานธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่เป็นประสบการณ์ที่มอบทั้งความสงบ ความงาม แล้วก็การผ่อนคลายที่ไม่เหมือนใครเลย
และนั่นก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่า ในโลกที่มันวุ่นวายขนาดนี้ เราจะสามารถสร้างพื้นที่ที่มันหล่อเลี้ยงทั้งร่างกายและจิตวิญญาณไปพร้อมๆ กันแบบนี้ได้อีกยังไงบ้าง
อืม
บางทีนี่อาจจะเป็นโฉมหน้าใหม่ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในยุคนี้ก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้มีรูปแบบที่ตายตัวอีกต่อไปแล้ว